พูดถึงคู่จิ้นคู่นี้ก็เนี่ยเกือบจะอะไรนะถูก
มีคนจิ้น
มีอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เลย อันนี้เลย
อืม
นี่
สุด
ใช่ไหม
อย่างไร
ๆสามีกับภรละ
ใช่
<laughs>
จริงๆจริงๆชีวิตปกติก็เป็นแบบนี้นะคะ คือเราติด
ใช่ค่ะ
กี้อะติด skinship ใช่
เฮ้ย
skinship มากพี่แพทหนูไปภูเก็ตนอนเตียงเดียวกับนาง เตียงกว้างประมาณแบบหกเจ็ดเมตรยายนี่ก็คือแบบว่าเบียดหนูจนตอนเช้าหนูต้องตื่นมาแล้วถ่ายรูปให้มันดูอะว่ามึงจะเบียดอะไรกูนักหนา
อืม
จะตกเตียงอยู่แล้วอีกนิดนึงหนูก็คือจะตกเตียงอยู่แล้วยายนี่ก็คือนึกว่าหนูเป็นหมอนข้าง
ต้องการไออุ่นต้องการไออุ่น
สุดๆข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ย
จากสิ่งมีชีวิต เออ ใช่จับมือ
ข้ามถนนกินข้าวกินข้าวก็ตักข้าวให้ทุกอย่างดูแลได้แค่อยากให้ทุกคนสักคนมารับนางไปเป็นเมีย
จริงๆ ฉันอยากให้เธอได้มีใครสักคน
เนาะ
หรอ
อืม
เนาะ
ค่ะ
โชคดีมากในความโชคดีอ่ะ คือว่าพี่ไผ่มันไม่คิดอะไรไง
อ่า
พี่ไผ่อ่ะ
เขาไม่ได้คิดอ่าเพราะเขา
ใช่ถ้าเกิด
เออ
สนิท
เขาเห็นอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะแบบหึงเราหรือเปล่าว่าเฮ้ย
อ่า
เออ
อะยังไงแกแต่โชคดีมาก
มีแต่ยังไง มีแต่ยังไง
น้องวันนี้ไปไหนกันหรือเปล่าไปเที่ยวไหม
เอามันไปหน่อย
เอามันไปด้วย
เอามันไปหน่อย
ใช่ใช่ใช่ผู้ชายชอบผลักไสไล่ส่งให้ไปอยู่กับเพื่อน
ใช่
อ๋อเหรอ
แบบผู้ชายอยากมีเวลาเป็นของตัวเอง
มันอยากเล่นเก ม
อยากเข้าป่าอะไรอย่างงี้
อ๋อคุณไผ่นี่ก็ชอบชอบเดินป่
feel นั้น
ชอบ
า
ใช
มากค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวเสร็จวันนี้เรานัดกันว่าเออเดี๋ยวไปกินปิ้งย่างกันก็บอกแจ็คกี้ว่าเนี่ยบอกพี่ไผ่ไปว่าพี่ไผ่อยากกินปิ้งย่างนะแจ็คกี้บอกอารมณ์ไหนอะปกตินางไม่กินปิ้งย่าง
่ อืม เออ พี่ไผ่ไม่กินปิ้งย่าง
ใช่ก็เลยบอกว่าอ๋อพรุ่งนี้นางจะไปเข้าป่าแจ็คกี้บอกอ๋อโอเคเข้าใจแล้วรักษา
อืมอืม
feel
ทำคะแนนเนี่ยจะไปเข้าป่า หนูเข้าโรงพยาบาลล่าสุด
อ่า
ใคร
อ่ะ
อืม
นอนเฝ้ารู้ไหมนี่ นอนเฝ้า เตียงญาติ
โอ้
<laughs> เตียงญาติ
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 ใช่
เหรอ
ซึ่งลืมบอกพยาบาลด้วย
ใช่ ว่าเออจะมานอนเฝ้า
ว่าจะนอน
ตอนแรกพยาบาลถามแล้วมีใครนอนเฝ้าไหมคะนี่ก็ไม่น่ามีนะคะอะไรอย่างเงี้ยสรุปเขามาเฝ้าเขาก็ถามว่าไม่เอาเตียงเหรอคะแล้วว่าอ้าวมีเหรอคะ
เออ
<laughs> สรุปเราก็นอนโซฟา
ไม่มีก็นอนโซฟา
อื
เอา
ม
ใช
แล้ว
ใช่
่
สนิทอะไรกันขนาดนั้นมันเกิดจากตอนไหน
ละคร
ใช่
ละครเรื่องเรื่องลิเกตเออ
ลิขิตแห่งจันทร์ค่ะ
อืม
เรื่องนั้น
ก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายละครด้วย
นี่
เออ เรื่องนี้เรื่องนี้
กันใช่
ใช
เรื่องนี้เราค่อน่ข้างแบบว่าบุกป่าฝ่าดง
เนี่ย
ใช่
บ
เห็นไหมร้องไห้อีกละ
ูสนั่น
เนี่ย
<laughs> โห
เป็นเป็นเรื่องนี้ที่สนิทกันค่ะ
เฮ้ย
คือ
ใช่ค่ะ
อืม
เหตุผลที่สนิทกันเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าเขาว่าเป็นคนเหนือด้วย แล้วแจ็คกี้ก็เป็นคนเหนือ แล้วเรามีมี story ที่คล้ายๆกันที่แบบคนต่างจังหวัดที่แบบเติบโตจากต่างจังหวัดเข้ามา
อืม
เออ
อยู่ในกรุงเทพก็จะแบบว่าไม่ได้มีใครไม่ได้อ่ย่างเงี้ยเขาก็จะ
ใช feel ดอกหญ้าในป่าปูน
อืม
เนี่ยเนี่ย
ใช
พอ่พูดชื่อเพลงเขาเข้าใจละ
เออ
ดอกหญ้าในป่า
แล้วก็แบบว่าเหมือนก็รักษา
เออเข้าใจละ
feel กันไปรักษา feel กันมาอะไรเงี้ยเวลาเราพูดภาษาเหนือเราก็รู้สึกว่าเออเหมือนเราได้กลับบ้านทั้งที่จริงๆเปล่าเราแค่อยู่กับเพื่อนเราเฉย
อื
ค่ะ
ก็เลยสนิท
ๆอืมก็เลยสนิทกันตั้งแต่
ม
ค่ะ
ตรงนั้นมา
อ๋อถ้าอยู่ด้วยกันคุยกันเป็นภาษาเหนือเหรอ
ภาษาเหนือตลอด
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
ไหนขอขอฟังหน่อยแบบตัวตนจริงๆ
ค่ะ อ่า
ของทั้งคู่
มองเลยว่าจะได้เออ
ว้า พอจะได้อย่างเงี้ย
ว่า กูมีเรื่องมาเมา
เออ
ใช่ แล้วก็คุยกันอย่างเงี้ยค่ะ
เออประมาณนี้ ใช่
ทุกวัน
ก็คืออู้เหนือ
อู้เหนือกันเลย
อู้เหนือแล้วก็จะมียาสไปบาบาบีอีกคนนึง
ใช
อ่า
่ใช่
ก็จะเป็นแก๊งคนเหนือที่เกินเบอร์หน่อย
ใช่
เออ
สาวเหนือทุกคนจะคิดว่าเรียบร้อยพูด
ช้
อ๋
ช้า
า
ค่ะ
กินอะไรยังหรือยังเจ้ากินยังก็
อ
เออไอายไปไหนมาเจ้
เจ้า
อ่
าอ่ะ
เออใช่ซึ่งพอเขามาเจอแก๊งเราปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าฮะ
า
<laughs>
ไปไหนกินข้าวยัง
เออ
เมื่อใด
เออ
น่าจะมาเมื่อใดอย่าเป็น
เออ
feel นี้ใช่ค่ะเป็น
ใช่ค่ะ
feel
พี่น้ำตาลก็เป็นเหรอ
เป็น
เป็นยิ่งบ้านหนูยิ่งหนักค่ะเพราะว่าหนูอยู่แพร่คือสำเนียง
ใช่
อ๋อแพทย์จะเร็วกว่าใช่ไหม
แต่ละสำเนียงจะใช่ค่ะจะเร็วกว่าแล้วก็ห้วนกว่าหนูมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆหนูแบบว่า พูดคำว่าเลี้ยวขวาไม่ได้อะไรเงี้ยหรือว่าไม้กวาดก็ไม่ได้ไม้กวาดเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
พูดยังไงตอนนั้นพูดยังไง แล้วตอนนั้น
จน
อืม
อืม
คือจะสั้นๆห้วนๆแล้วขึ้นจมูกจนพุ่มกับบอกว่าน้ำตาลบอกเขาว่าเลี้ยวไปทางนี้แล้วกันนะคะ
<laughs> ไม่ได้
เรื่องแรกหนูพูดขวาไม่ได้เลยพี่
เอา